ในป้ามคือใหม่ ในนี่บ่ใหม่ เปลือกมันก็ใหม่ดีอยู่เด้
โอ้ย ใหม่ดีแล้วเนาะ พอให้ดีติดมันทานนี่
นี่แล้วมาแต่บ้านมาที่ชายเมือนำไหน
เอาไปเสียบที่รถไว้
โอ้ย แค่เดียวนะ
ตัวกินหน่อย
โอ้ย เฮ็ดจั่งใดล่ะเขาบ่รับ เบิ่งแต่มันได้เกลือนการ
รับแต่ญาติให้ยาม ขอเขายาม
ยังหดเปลือก
มาเล่าเรื่องฟัง ยามเลยเอาแต่ญาติให้ 15 มื้อพุ้นเรา
นอนนำป้อมนำหยังมาเรื่อยๆ
ขอกินขอหยังพักมาเรื่อย
พวกตำบ่มีออเดอร์มาบ่
ตำ
กับตำต่อยอันนี้ออเดอร์คู่เทื่อตะกี้
สงสัยบ่มีแล้ว มันมีเขาเก็บ
เห็นบ่ที่ว่า เห็นบ่ พากันแย่งหาเก็บกันว่าซั่น ออเดอร์บ่มีคือ
มัน 3 บาท
มันหลาย ในย่างมันหลาย ออเดอร์เบิด
บ่มีคนปลูกสำหรับลูก บัดนี้ก็บ่มีคนกล้า
เขาไปปลูกกันมานี่แทนบ่ ไม้ยูคาบ่
เออ มันบ่ได้ขายเบี้ยเขาก็บ่เฮ็ด
เขาเปลี่ยนแนวใหม่ปลูกเนาะ
บัดขึ้นเขาสิได้จู้
3 โมง 3 โมงเช้าแม่นบ่ล่ะ สีเกต
แต่ก่อนมันอย่าง 10 ล้อเด้ แต่ก่อน
ถึงบ่เจ้าว่า เนาะ
เขาใส่รถเด้
ย่างเล่าแล้ว ขึ้นเขาก็สู้เล่าที
ตะกี้ตีก็แดกตอน